มีทีมงานเราสอบถามมาว่าโค้ชครับที่ติดจำนองสามารถที่จะเอามาพัฒนาสร้างบ้านขายได้หรือเปล่า ตอบสามารถที่จะเอามาพัฒนาได้นะครับกรณีที่ติดจำนอง แต่เราจะต้องไปเจรจาต่อรองทำสัญญากับเจ้าหนี้ก่อน กรณีที่ติดจำนองสามารถที่จะเอามาแบ่งแปลงมาพัฒนา ถัวเฉลี่ยหนี้ ไถ่ถอนทีละแปลง แต่ต้องให้เจ้าหนี้ รับทราบยินยอมและต้องทำเป็นหนังสือ แล้วสิ่งที่ เราจะต้องพิจารณาให้ดีคือ การไถ่ถอน ปลอดจำนองทีละแปลง แปลงแรกๆยอดมันสูงเกินไปหรือเปล่า มันจะทำให้เราหาเงินทุนในอนาคตมาเยอะจนเกินไปไหม ไม่ใช่ว่าไถ่ถอนแปลงแรกเงินต่อยอดไม่เหลือแล้ว ต้องต่อรองพิจารณาให้ดีเรื่องนี้ ทำได้ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ